พี่คะพี่คะ
ครับ
รบกวนอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ฮะกวนเยอะๆก็ได้ครับผมชอบ
คือนัดกับเพื่อนไว้ที่ DND นะคะแต่นัดไปไม่ถูกร้านมันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ก็ไม่ยากครับก็แค่เดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายลอดกำแพงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วตรงไปอีกสักพักมองทางซ้ายไว้ก็จะเห็นร้านครับเขียนไว้ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ DND
อ๋อ
ทำไมหน้าเหมือนยังงงอยู่ถ้างงก็ถามเพิ่มก็ได้นะครับ
พี่ชื่ออะไรล่ะคะ
นึกว่าจะถามทางซะอีก ชื่อเป็นต่อครับ
นัดรู้แล้วว่าทางไป DND ไปทางไหนแต่ถ้านัดอยากไปนั่งในใจพี่อะนัดต้องไปทางไหนล่ะคะ
อือฮึ พูดตรงดีนะครับ
นัดแซวเล่นนะคะ
เล่นเหรอครับนึกว่าเอาจริงสิเพราะถ้าเกิดเอาจริงนี่ผมก็คงจะกล้าขอไลน์นะ
ไม่ให้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวนัดไปหาเพื่อนก่อนนะคะไว้คืนนี้จะไลน์หานะคะ
ได้ครับ
ไว้เจอกันนะคะ
ไปก่อนครับ
อุ้ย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  ไหนบอกว่าจะเลิกต้มตุ๋นชาวบ้านแล้วไงจ๊ะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป